ครับก็สวัสดีครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะฮะที่ 27 ครับกุมภาพันธ์ 2565 นะครับวันนี้เราจะเดินทางไปที่ จังหวัดสกลนครนะครับ ไปที่ศาลนะครับ ศาลจังหวัดสกลนครพอดีมีงานพรุ่งนี้นะฮะก็เลย ถือโอกาสนะครับ ขับรถเที่ยวเขาภูพานนะครับเราจะข้ามภูพานกันนะครับวันนี้ ออกจาก บ้านวันนี้ประมาณบ่ายโมงนะฮะ ไปถึงนู้นกี่โมงก็เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงนะครับวันนี้ก็มีน้องๆร่วม ขับไปกับเราด้วยนะครับวันนี้ไม่ได้ไปคนเดียวนะฮะเพราะว่ามีงานอยู่ที่ศาลจังหวัดวันพรุ่งนี้ โอเคครับยังไงเดี๋ยวติดตามกันนะครับ ครับนี่เราก็ได้เดินทางมาถึงที่ ปั๊มแล้วนะครับแต่น้องๆเขาก็ได้มาถึงแล้วนะครับแล้วก็พี่ๆก็มาถึงกันแล้วที่จะเดินทางไป สกลนครกันนะครับตอนนี้ นี่นะครับพี่เขามาถึงแล้วนะฮะ จอดรอแล้ว โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยรอติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับนี่ก็เบรกแรกนะฮะของการเดินทาง2 ชั่วโมงผ่านไป นะครับมาถึงแยกตรงเข้าอำเภอบรบือนะฮะตรงเนี้ยเป็นไงบ้างแบงค์ เรา
เกือบไม่รอดครับ
มาวันนี้เราวางแผนกันไว้ว่าจะยืนพื้นอยู่เท่าไหร่
150ครับผม
<laughs> รักษามาตรฐาน <laughs> ใช้เวลา2 ชั่วโมงนะครับมาถึงตรงนี้จาก อำเภอสูงเนินนะครับตรงนี้ โคราชนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อเพราะว่า มันจะค่ำก่อนนะครับตรงนี้เพราะว่าเราต้องข้ามภูพานไม่ให้มันมืด นะครับ ก็เดี๋ยวติดตาม นะครับกันต่อไปนะครับผม
Handle me, giving what I got, nobody's gonna drain my energy. And I will never stop, I'm motivated by enemies. Setting up shop so everybody remember me. And no, I am not going through life regretfully. I'd rather work non-stop, what they call incessantly, than work some odd job just to live life pleasantly. Already got lost in my mind, not a fantasy, I'm getting it. Forgotten soul, so stop, drop, and roll. You lost all control and pop off your bold. I got squat, I fold, I'm not bought, I'm sold. My stock rocks, it's gold. Hey, knock, knock, she hold it's shit, talk to close. I ain't stopping though, it's hip-hop, you know, or is it rock and roll?
เดินทางมาถึงแล้วนะฮะ โชคดีเพส
นี่ไงพี่บอย
ฮะ
จดไหมนะ
อยู่ตรงนี้ครับครับสวัสดีครับจองไว้ครับ ของบริษัทลิสุระนะครับ
A few moments later.
นี่เราก็เดินทางมาถึงโรงแรมนะครับโชคดีเพสนะครับ กำลังจะเข้าที่พักนะฮะ วันนี้เรามากัน สองลำ
เครื่องบินหรือเรือพี่
เราก็กดให้ละ ใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมงแบงค์
เราออกเดินทางตอนบ่ายโมงเนาะ ตอนนี้18:15
แต่เวลาที่เราพักไปน่าจะ
ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะพี่
ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะเดินทางจริงประมาณกี่ชั่วโมง
ประมาณ5 ชั่วโมง
เฮ้ยไปทางไหนเราวันนี้ กี่การ์ดนะ มันดึงมาเลยโอเค เปิดปั๊บ ดูที่พักนะครับโอ้โห ที่พัก700 บาทนะครับตรงนี้
ขออนุญาตนะครับ ครับ
ใครไม่มาพลาดแล้วนะ น้องแบงค์
โคตรพลาดเลยพี่
พลาดแน่พวกไม่ใครไม่มาเนี่ย มันต้องเปิดไฟก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะอาบน้ำนะฮะแล้วก็ไปนั่ง กินข้าวกันนะครับรู้สึกว่า เหนื่อยเต็มที่แล้วนะแบงค์
สุดยอดพี่
สุดยอดแล้ว
ไข่ระเบิด
กับทริปแรกใช่ไหม
ใช่ครับ
400 โล 400 <laughs> กว่าโล
เกิดมาไม่เคยขับรถมอเตอร์ไซค์ไกลขนาดนี้เลย
โอเคครับผม ขอบคุณมากนะครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศโรงแรม เช้า วันจันทร์ หน้าตามันก็จะแปลกๆหน่อยนะ เนื่องจากเมื่อคืนนี้นอนดึกครับ เดี๋ยวเราเตรียมตัวแล้วฮะจะไปทำงานครับทำงานสัก ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งฮะเต็มที่ครับ9 โมงถึง 10 โมงฮะหลังจากนั้นเราก็จะ ไปเที่ยวที่เมืองสกลนครต่อไม่รู้น้องเขาจะพาไปที่ไหนนะฮะ เป็นร้านสเต็กเนื้อนะครับร้านอะไรนะแบงค์ ร้านฟาร์มฮักนะครับเดี๋ยวติดตามกันอีกทีหนึ่งหลังจากที่ผมเสร็จงานนะครับเดี๋ยวนี้เรารับประทานอาหารเช้าเสร็จก็จะเข้าไปทำงาน ก็เตรียมมูฟแล้วฮะโอเคครับ ครับวันนี้ก็ เสร็จภารกิจแล้วนะฮะวันนี้ จากศาล จังหวัดสกลนครนะครับวันนี้ เหลือเราจะไปไหนกันต่อ
ฟาร์มฮัก
เมื่อกี้ชาวบ้านมาพูดด้วยนะฮะ เขาพูดอะไรก็ไม่รู้ แต่งตัวอะไรมาแปลกๆนะฮะแล้วก็มันอะไรเยอะแยะไปหมดนะฮะ เนี่ยบรรยากาศ เดี๋ยวเราเดินทางกับน้องแบงค์ต่อนะครับ โอเค ตอนนี้เรามาถึงตรงร้านฟาร์มฮักนะฮะเราจะชาร์จแบตร่างกายก่อนเนื่องจากเรานอนน้อยนะครับเมื่อคืนนี้ ทำงานดึกนะครับ แล้วก็ จะหาอะไรกินนะครับตรงนี้เป็นที่แนะนำของ จังหวัดสกลนครนะครับนี่นะครับบรรยากาศ นี่นะฮะ นี่นะฮะ เตรียมกล้องเตรียมอะไรนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน เมนูแนะนำอะไรบ้างครับ
เป็นสเต็กกับกระทะร้อนนะคะลูกค้า ถ้าลูกค้า
พี่กินทีโบนอ่ะ
สเต็กกับ
ทีโบนนะ
ที่บนต้องเป็นสเต็กค่ะ
ทีโบนอะสเต็ก
ทีโบนสเต็กนะคะความสุกระดับไหนดีคะ
Handle me, even what I got, nobody's gonna drain my energy. And I will never stop, I'm motivated by enemies. Setting up shop so everybody remember me. And no, I am not going through life regretfully. I'd rather work non-stop, what they call incessantly, than work some odd job just to live life pleasantly. Already got lost in my mind, not a fantasy, I'm getting it. Forgotten soul, so stop, drop, and roll. You lost all control and pop off your bold. I got SWAT, I fold, I'm not bought, I'm sold. My stock rocks, it's gold. Hey, knock, knock, she hold it, shit, talk to close. I ain't Stop it though, it's hip hop, you know. Or is it rock and roll?
โอเค สวัสดีครับ นี่เราก็เดินทางมา จากสกลนครนะฮะ มาถึงโคราชนะฮะ อากาศร้อนมากครับวันนี้ เรามาถึงปั๊มอะไร
ปั๊ม
นากลางใช่ไหม
ปตทนากลาง
ปั๊มปตทนากลางนะฮะตอนประมาณสักทุ่มหนึ่งเนี่ยฮะ ออกเดินทาง ลงจากเขาภูพานเนาะตอนนั้นเรานั่งอยู่บนเขาภูพานประมาณบ่ายสาม
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ แล้วก็มาถึงเนี่ย ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงนะฮะ เพราะว่าทำเวลาครับ ถึงจะ มันร้อนไงไม่รู้จะทำไงฮะ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะทำคลิปให้ดูใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอจบแค่นี้นะครับ